สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมคนที่นิ่งเงียบไปนะคะ จะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ ที่นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้ว จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ โอเคมาดูสถานการณ์กัน ทำไมตัวคุณกับตัวเขานะคะ ถึงนิ่งแล้วก็เงียบกันไปเนาะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เครียดเนาะก้าวดาบมาเลยอะ เครียดอะ อุปสรรคเยอะปัญหาเยอะอะ บางท่านก็เหมือนไปรู้ไปเห็นไปจับได้นะ ว่าเขาอะ ไปมีคนอื่นไปคุยกับคนอื่นนะคะ โอ้บางท่านเหมือนว่ารู้มานานแล้วด้วย ระแคะระคายมานานแล้ว บางท่านก็คือเหมือนแบบ ตามสืบตามส่องนะเก็บข้อมูลมานะคะ เหมือนพอคุณน่ะ ได้รู้ได้เห็นน่ะนะคะ ว่าเขาอ่ะไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้ที่จะ จริงจังจริงใจอะไรกับคุณจริงๆอะนะบางท่านก็เลย เป็นฝ่ายที่แบบเฟดตัวเองออกมาเป็นฝ่ายที่แบบถอยออกมา เพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมนะคะไอ้ความสัมพันธ์นี้เนาะ อยู่แล้วก็ปวดหัวนะคะเหนื่อยนะดูแล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะเพราะว่าการที่เราไปอยู่กับคนที่เขา ไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับเราจริงๆอะนะคะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก็แบบไม่มีคุณภาพอะเนาะ บางท่านนะคะตอนนี้นะคุณเองก็อาจจะกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ บางท่านเหมือนว่ายังมีความ ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงกับคนคนนี้นะ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะเหมือนกับว่าพอ นิ่งกันไปเงียบกันไปอะตัวเขาอะก็ไม่ได้มาพยายามอะไรกับคุณเลยนะคะคือ คุณเงียบหายไปเขาก็ไม่ได้มาตามอะไม่ได้มาตามหานะคะว่าคุณหายไปไหนนะคะ ทีนี้บางท่านก็คือแบบลังเลใจมากเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะเอายังไงดีนะบางท่านเหมือนมีความรู้สึกแบบ ฉันจะบอกเขาดีไหมว่าฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว นะคะ เหมือนแบบจะบอกเขาดีไหมนะว่าเราอะรู้แล้วนะว่าเขาอะ แอบไปทำอะไรแอบไปคุยกับใครแอบไปคบกับใครแอบไปหาใคร แต่บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องบอกหรอก นะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาตามไม่ได้มาสนใจอะไรคุณแล้วอะนะคะมันก็อาจจะไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วอะเนาะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยนะตัวคนคนนั้นอะนะคะเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณ แล้วเหมือนกับว่าเขาอะพยายามมาตื้อ นะสำหรับบางท่านนะเขาพยายามมาตามตื้อตามง้อ แต่ตัวคุณน่ะไม่ไว้ใจไม่เอาแล้วกลัวนะคะ แล้วก็จับได้หลายครั้งหลายหนแล้วแหละนะคะ ก็เลยไม่อยากกลับไปเนาะไม่อยากที่จะเชื่อใจไว้ใจอะไรเขาอีกต่อไปแล้ว นะคือกลัวแหละกลัวว่าแบบกลับไปเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็บางท่านก็คือให้อภัยมาหลายครั้งหลายหนแหละ ให้โอกาสมาก็หลายครั้งหลายหน แต่ไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลยนะคะเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนาะ แล้วก็ไอ้ที่คุณจับได้ก็หลายครั้งแล้วไอ้ที่จับไม่ได้อีก นะคะก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ครั้งอะเนาะ นะคะก็อาจจะแบบไม่ไหวแล้วอะนะคะ นะ คืออาจจะรู้สึกว่า เหมือนแบบแยกย้ายกันไปพักก่อนดีกว่าเนาะ เหมือนคุณเองก็ไม่อยากที่จะฝืนไปต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ ความรู้สึกของคุณสภาพจิตใจของคุณมันก็ไม่ได้เลยอะ นะ บางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะโอเคอ่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาทำผิดกับคุณมาเยอะแล้วอะเนาะ จะให้กลับไปเชื่อใจเขา มันทำไม่ได้จริงๆนะ คืออาจจะกลับไปได้อะแต่ว่าความเชื่อใจความไว้ใจมันไม่สามารถจะกลับมาเหมือนเดิมได้จริงๆเหมือนบางท่านก็รู้สึกว่ามันก็ฝืนเหมือนกันเนาะอึดอัดอะนะคะแล้วก็รู้สึกแบบไม่โอเค นะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไปดูซิสถานการณ์ฝั่งเขาพลังงานของเขานะคะตอนนี้ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คนที่นิ่งเงียบไป ตอนนี้พลังงานฝั่งเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณ ฝั่งเขาเป็นยังไง เขาก็รู้สึกได้นะคะว่าคุณคง ไม่เอาเขาแล้วอ่ะคุณคงแบบไม่สนใจเขาแล้วนะเหมือนคุณถอดใจแล้วแหละ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คือ เหมือนเขาก็มองว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่แบบว่าดูดีนะดูสวยดูหล่อดูน่ารักดูแบบโปรไฟล์ดีเหมือนกัน แต่ว่าที่ผ่านมา เหมือนเขารู้สึกว่าความคิดทัศนคติของคุณกับเขาอะมันค่อนข้างขัดแย้งกันอะ คืออาจจะเหมือนกับว่าตัวคุณตัวเขา มันเติบโตกันมาจาก คนละสังคม หรือว่าสังคมคนละแบบกัน นะคะการเลี้ยงดูการเติบโตความคิดความเชื่อ นะสิ่งต่างๆอาจจะค่อนข้างเหมือนแตกต่างกันหลายอย่างอะ คือคุณอาจจะดีกว่าเขาในทุกๆด้านเลยนะไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาฐานะการงานการเงินอะไรก็ตามอะ ส่วนตัวเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ดีเท่าคุณน่ะ แล้วเขาอาจจะมองว่าเอ้ยแตกต่างกันมากเกินไป นะน่าจะแบบไปด้วยกันไม่ได้ นะคะ แล้วก็เวลาที่คุยอะไรกันก็ค่อนข้างแบบขัดแย้ง ไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกันน่ะ แล้วก็ถ้าเคยมีประเด็นเรื่องของเรา 2-3 คนเกิดขึ้น เหมือนเขาอะรู้ตัวเลยอะนะคะว่าคุณ น่าจะไม่ให้โอกาสเขา เหมือนว่าแบบ เหมือนแบบถ้าเขาแบบทำผิดซ้ำๆซากๆเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วคุณก็ เต็มที่กับเขามา หลายครั้งแล้วอะนะเขารู้อะนะคะว่าครั้งเนี้ย ตัวคุณน่าจะไม่เอาแล้วอะคือคุณน่าจะแบบไปแล้วจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันก็ มากมายหลายอย่างนะคะแล้วก็สิ่งดีๆก็ไม่ได้ทำเนาะ ทำแต่เรื่องอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีอะนะคะ นะ เหมือนบางทีอะคนคนนี้ เขาก็มองว่า เขามองว่าแบบคุณกับเขามันแตกต่างกันมากเกินไปมันก็ไปกันไม่ได้จริงๆแหละ นะเหมือนเขาพยายามทำใจยอมรับแหละนะว่ามันไปกันไม่ได้ นะ อาจจะต้องแบบ แยกย้ายกันไปอะนะ แยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่า เหมือนเขาตัวเขาก็ไม่อยากที่จะฝืนแล้วอะนะคะ นะ แล้วก็ เหมือนแบบว่า มันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆอะเนาะ คุณอาจจะเป็นแบบแนวนึงเขาก็เป็นอีกแนวนึง นะคะซึ่งเหมือนกับว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะอะเหมือน ไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆมันก็แตกต่างกันค่อนข้างมากด้วยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูดีดูสวยดูหล่อดูแพงอะไรแบบเนี้ยแต่เขาอาจจะแบบเป็นคนธรรมดาบ้านๆคนนึงอะไรแบบเนี้ยเขาก็มองว่าเขาก็แบบ น่าจะแบบดูแล take care คุณ ไม่ได้อะนะคะ นะ อาจจะแบบว่าเอื้อมไม่ถึงคุณเข้าไม่ถึงคุณ ฐานะของคุณกับเขามันไม่เท่ากัน นะคะ นั่นแหละเหมือนเขาก็เลยแบบยอมรับแหละว่าโอเคอะไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้อาจจะต้องแบบแยกย้ายกันไป นะแล้วเขาก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนเขาก็คิดว่าในเมื่อเขาอะ ดูแลคุณไม่ได้อะหรือเขาแบบว่าดูแลคุณได้ไม่ดีอะเนาะ เขาก็ น่าจะต้องปล่อยให้คุณน่ะได้ไปเจอกับคนดีๆอะ ให้คุณน่ะไปเจอคนดีๆที่แบบเข้ามาดูแลคุณได้ นะ ให้คุณแบบได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ดีกว่า นะคะ เหมือนเป็นลักษณะแบบว่าเขาก็ น่าจะรู้สึกตัวแหละเนอะว่าเขาไม่มีอะไรที่คู่ควรกับคุณได้อะเนอะก็ควรจะต้องปล่อยให้คุณน่ะได้ไปเจอ กับคนที่ใช่น่าจะดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็หวังว่าตัวคุณ น่าจะได้เจอแบบใครสักคนหนึ่งเนาะที่เข้ามาแล้วก็เป็นความรักที่ดีนะคะ ที่น่าจะไม่ใช่เขาอะเนาะ เพราะเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอะไม่ใช่คนรักที่ดีเลยนะคะ นะ ดูแลคุณก็ไม่ดี นะ แถมยังมีประเด็นแบบ คนนั้นคนนี้เข้ามาวุ่นวายอีกอะเนาะไม่จบไม่สิ้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็บางท่านไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพลังงานตัวเขา เหมือนเขาก็คงจะแบบว่าเอื้อมไม่ถึงคุณแล้วอะเนาะ นะคะ บางทีอะตอนนี้ตัวคุณอะอาจจะเป็นคนที่แบบกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็คุณอาจจะพัฒนาตัวเองไปไกลแล้วก็ได้นะ คุณเองก็อาจจะ เหมือนกับว่าบางท่านก็แบบโอเคอาจจะพื้นฐานฐานะครอบครัวดีอยู่แล้วนะคะก็ยิ่งพัฒนาตัวเองก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่แต่ว่าสำหรับบางท่านก็อาจจะแบบว่าครอบครัวฐานะอะไรก็ ไม่ได้แบบว่าพื้นฐานดีอะไร แต่เหมือนบางท่านก็คือ เริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะแล้วก็พยายามแบบ สตาร์ทแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะจนตัวคุณนะ สามารถที่จะแบบ มีการงานมีการเงินมีชีวิตที่ดีได้อย่างในทุกวันนี้ได้ก็เพราะตัวคุณเองเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะพื้นฐาน ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เริ่มจากการที่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะเริ่มจากศูนย์มาจริงๆอ่ะ แล้วคุณก็แบบว่าโอ้โหพัฒนาตัวเองมาจนมีทุกอย่างได้อันนี้คือคุณแบบ คุณสุดยอดมากเลยคุณแบบ นะ นะคะ เหมือนแบบเป็นคนที่แบบมีความขยันมีความพยายามเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเนาะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าฉันจะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาต่อให้ฉันจะไม่มีฉันก็ต้องมีทุกอย่างให้ได้ในวันหนึ่งอ่ะด้วยตัวของฉันด้วยสองมือสองเท้าหนึ่งสมองของฉันนะฉันก็จะแบบ เป็นคนที่แบบลุกขึ้นมาเนาะ มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะซึ่ง เลิศมากนะคะ นะ ทีเนี้ยเหมือนกับว่าตอนนี้ศักยภาพในตัวคุณน่ะเหมือนว่ามันไปไกลแล้วอะเนาะ แล้วถ้าใครอะจะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะถ้าเขาอะเป็นคนที่แบบว่าด้อยกว่าคุณแล้วก็ไม่เรียนรู้แล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองอะไรเลยนะ เป็นยังไงก็เป็นอยู่แบบนั้นนะอันเนี้ยเขาก็เอื้อมไม่ถึงคุณจริงๆนะ เอื้อมไม่ถึงคุณนะคะ ซึ่งมันก็คงจะเป็นปัญหาของเขาแล้วแหละเนาะไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วแหละ ใช่ไหมเพราะว่าตัวคุณเองพัฒนาตัวเองมาสักขนาดนี้แล้วอะคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องเป็นคนที่อยู่ใน ระดับเดียวกันกับคุณเนาะอยู่ใน vibration เดียวกันกับคุณศีลเสมอกันกับคุณน่ะนะคะ อ่ะทีนี้มาดู แนวโน้มทิศทางนะคะจะเป็นอย่างไร แนวโน้มทิศทาง ของคุณกับคนที่นิ่งเงียบไปคนนี้จะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ เหมือนว่าบางทีอะตัวเขาก็อยากที่จะแบบว่าทักหรือว่าติดต่อมาหาคุณนะ แต่ตัวคุณอาจจะ ไม่อยากได้แล้วจริงๆอะเนาะ คือไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วพอแล้ว บางท่านก็ไม่อยากคุยอะไรด้วยแล้วนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่า ตัวเขาอะ เหมือนแบบว่าถ้าเขากลับมาใช่ไหม เหมือนคุณรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมมันจะเป็นแบบเดิมอะ จบแบบเดิมเจ็บแบบเดิมไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาบางท่านก็เจอแบบ เนี่ยจากคนนี้แหละนะคะมาแบบหลายครั้งหลายหนแล้วอะคือเจอความผิดหวังเจอความเจ็บปวดเจอความเสียใจเจอเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ทรยศหักหลังจากคนคนนี้มาหลายครั้งอะ นะ แต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่เข็ดไง หรือว่าอาจจะคิดว่าแบบฉันก็แบบให้โอกาสเขาดูอะ แต่ตอนนี้เหมือนตัวคุณแบบไม่เอาแล้วจริงๆ ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วนะคะ พอแล้วอะนะพอแล้วพอกันที นะคะเหมือนว่าเขาอาจจะทักมา ส่งข้อความอะไรมาแต่เพื่อนๆบางท่านนะคะตัวคุณอาจจะแบบ บล็อกอะ <laughs> อาจจะบล็อกไปแล้วนะคะ แต่บางท่านพอเห็นข้อความก็อาจจะ รู้สึกว่าฉันแบบไม่อยากสนใจแล้วฉัน กดบล็อกไปเลยดีกว่า นะคะ หรือว่าแบบอาจจะไม่อ่านไม่ตอบหรืออ่านแต่ไม่ตอบ แต่เหมือนตัวคุณจะแบบไม่ได้ไป reply อะไรเขาเนอะคือไม่ได้ไปตอบอะไรเขาแล้วอะนะคะ เหมือนจะปล่อยไว้แค่นั้นแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกมันมองไม่เห็นอนาคตเลย ผ่านมานานแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้เนาะเนิ่นนานแล้วล่ะ ไม่พัฒนาไปไหนเลยนะคะ มีแต่ความเจ็บปวดเสียใจอะแล้วมันจะเป็นความรักที่ดีได้ยังไงอะเนาะ ตัวคุณเองอะต้องการคนที่เข้ามาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมีอนาคต เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขอะเนาะ แต่สิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันแบบตรงกันข้ามหมดเลยอะ ฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆบางท่านอะนะคะตัวคุณก็คือแบบว่า พอคุณนะเริ่มกลับมารักตัวเองให้เป็นแล้วอะเนาะ คุณก็เลยเข้าใจแล้วแหละนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างอะที่มัน ไม่แมทกับเราไม่ได้สอดคล้อง กับความคิดของเราอะนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่า ไม่ได้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะเนาะ ก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ จะไม่เก็บอะไรแบบนี้ไว้ในชีวิตอีกต่อไปแล้วอะนะคะ <coughs> นะ คือมันต้องตัดแล้วอะ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ห่างๆกันดีกว่า นะคะ ไม่น่าจะไปกันได้แล้ว นะ เหมือนบางท่านก็พยายาม ไม่ไปโฟกัสเรื่องเขาแหละ พยายามที่จะกลับมาโฟกัสเรื่องของตัวคุณเองมากกว่า โฟกัสเรื่องของความมั่นคง การทำงาน การหาเงิน การทำมาหากิน นะคะ นะ แล้วก็เหมือนตัวคุณก็ไม่อยากให้คนคนนี้ เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรใดๆในชีวิตของคุณอีกนะ เหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยู่ห่างๆกันนะดีแล้วแหละ นะ อย่าอยู่ใกล้กันเลย <laughs> นะคะ ขออยู่ห่างๆดีกว่า นะ ตัวคุณอาจจะแบบเจ็บปวดมาแบบว่าแสนสาหัสแล้วอะเนอะจากคนคนนี้อะ แล้วก็สิ่งที่เขาแบบ เหมือนแบบว่าทุกครั้งอะที่เขาแบบว่าจะกลับมาขอโอกาสอะไรกับคุณนะ มันอาจจะดีแค่ตอนแรกๆแค่นั้นแหละ แต่พอสักพักหนึ่งอะพอคุณกลับไปอะเขาก็ทำตัวเหมือนเดิมอะนะคะ เหมือนเขาไม่เคยเรียนรู้เลยอะเนาะว่าเขาควรที่จะต้อง จัดการตัวเองเนาะแล้วก็ปรับปรุงตัวเองอะนะคะ อ่ะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเนาะตัวคุณอาจจะไปเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้นะคะ แต่ตัวคุณ กลับมาเปลี่ยนที่ตัวคุณเองเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าตัวคุณอะนะ ไม่ไปสนใจอะไรคนคนนี้แล้วนะคะ กลับมาโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะ บางท่านก็ จะมีเกณฑ์ของ ความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้นนะ บางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ นะคะ การงานเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็เรื่องของการเงินเงินเงินทองทองของคุณเนี่ยนะคะ คือแบบดีขึ้นนะ มีเงินเข้าเยอะ มีเงินเก็บเยอะ มีเงินให้คุณใช้ ใช้โดยที่ไม่ต้องแบ่งใคร ไม่มีใครมาช่วยใช้เงินของคุณแล้วอะนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกแบบมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะ มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากขึ้นนะคะ โอเคอ่ะ <coughs> แต่ว่าตัวคุณเองก็ รอลองดูสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วกันเนาะว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ เพราะว่าบางท่านนะ บางท่านบล็อกไปแล้วแหละบางท่านบล็อกไปแล้วจบไปแล้วไม่เอาแล้วจริงๆแต่บางท่านคุณอาจจะยังไม่ได้บล็อก และเขาอาจจะยังไม่ได้ติดต่อมาแต่เขาอาจจะติดต่อมาในเร็วๆนี้ ซึ่งคุณเองอาจจะต้อง เหมือนกับคุยกับตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ว่าถ้าเขาโผล่กลับมาจริงๆคุณน่ะจะตัดสินใจยังไงต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดด้วยนะคะเพราะนี่มันคือชีวิตของคุณนะ นะ เหมือนกับว่าบางคนนะเพื่อนๆบางคนนะเจ็บแล้วต้องจำ นะคะ อย่าไปเจ็บแบบเดิมซ้ำๆเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ โอเคไหนดูซิ ไพ่ Romance Angel ไปดีกว่าเนาะ ไปเถอะไปเถอะ move on ดีกว่านะสำหรับบางท่าน นะคะบางท่านที่แบบว่าจบแล้วแน่นอนไม่เอาแล้วจริงๆไม่หันหลังกลับไปแล้วไม่ให้โอกาสแล้วจริงๆนะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าในอนาคตตัวคุณนะจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณนะคะเนี่ย โซเมทของคุณนะ แต่คุณต้องหลุดพ้นมาจากอะไรที่มันไม่ใช่หรือหลุดพ้นมาจากอะไรที่มันไม่ดีตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ นะคะแล้วก็กลับมาเคลียร์ตัวเอง คนที่ดีคนที่ใช่ นะ เนี่ยแหละคนที่จะเป็นคู่ของคุณนะคุณจะได้เจอในอนาคตข้างหน้าแล้วก็ไพ่เขาบอกว่าจากเหตุการณ์เรื่องราวความรักที่มันผิดหวังเสียใจในครั้งนี้คุณน่ะอย่าเอาความผิดหวังครั้งนี้ มาตัดสิน ชีวิตของคุณนะ นะคะอย่าไปกักขังตัวเองอย่าไปคิดว่าเอ้ยทุกคนจะเป็นเหมือนกับคนคนนี้ นะอย่าไปเหมารวม นะคะ อย่าไปกักขังตัวเองไว้ นะ แล้วก็ไม่ต้องไปควบคุม control อะไรทั้งนั้นนะคะ นะ ในอนาคต นะ คุณจะได้เจอ คนที่เป็น soulmate ของคุณนะคะโอเค ฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วนะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คุณก็ต้องรีบเคลียร์พลังงานตัวเองเนาะ นะคะ จะได้ก้าวออกมานะแล้วก็ไปสู่สิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะได้พบได้เจอกับคนที่เขาเป็นคนที่ใช่คนที่เขาเป็น soulmate ของคุณจริงๆสักทีนะคะ <coughs> โอเค ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ ได้วันจันทร์กับวันอาทิตย์ ตัวเลข 4982 มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา <coughs> ตัว T ตัว G ตัว M ตัว U ตัว W ตัว X ตัว S ตัว O ตัว H ตัว A ตัว D ตัว L ตัว Q ตัว F ตัว K ตัว I ตัว V ตัว R ตัว J แล้วก็ตัว D ซ้ำ โอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ตัวคุณ <coughs> นะคะ รักตัวเองให้เป็น กลับมารักตัวเองให้เป็นนะคะ หาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะ แล้วก็ดึงดูดคนที่อยู่ใน vibration เดียวกันกับคุณนะ คนที่ศีลเสมอกันกับคุณเข้ามานะคะเนาะ อะไรที่มันไม่ดีนะ ก็ปิดจบเรื่องราวไปซะนะคะ แล้วก็พาตัวเอง move on นะ ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ